ครับขออนุญาตสื่อครับขออนุญาตเชิญครับ ขออนุญาตครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ